สวัสดีครับพี่
เฮ้ยได้ข่าวว่าคุณจะไปต่อย K1
ครับ
ต่อยวันไหนเล่าให้เราฟังหน่อยดิ
ก็น่าจะวันที่20มีนานี้ครับ
20 มีนา
ครับ
ที่ไหนครับที่
โตเกียวเลยครับ
โตเกียวที่ญี่ปุ่นเลย
ครับ
เป็นครั้งแรกไหมที่คุณเดินทางไปต่อยที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนี่ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แบบว่าต่อยกติกาใหม่ด้วยครับแล้วก็ต่อยที่ไม่เคยไปด้วยแล้วก็อะไรเงี้ยครับ แปลกๆหลายๆหลายๆอย่าง
คุณรู้จัก K1 มานานยัง
นานแล้วครับพี่
จากอะไร
เกมครับ
เฮ้ย เกม
ครับ
อะไรเกม
เพทู
เพทูนะ
ครับ
คุณเล่นเกม K1 ในเพทูใช่ไหมเล่นบ่อยไหมตอนนั้น
ครับ ก็ไม่ค่อยบ่อยครับเพราะผมก็ซ้อมมวยแล้วครับตอนนั้นก็ไปเล่นกับเพื่อนเวลา แบบเลิกเรียนไว้เงี้ยยังไม่ซ้อมก็แวะไปเล่นหน่อย
อ๋อเหรอ
<laughs> เล่นบ้างไม่ได้โดนตี
อ๋อเหรอโอ้โห แหมถ้ากลับมาเล่นได้นี่จะเล่นตัวไหนเนี่ย
น่าจะบัวขาวครับ
บัวขาวนะ <laughs> โอเคในความทรงจำเราก็คือ K1 นี่มาจากเกม
ครับ
นะเราก็รู้มาจากเกมใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะได้ชก ใน K1 แล้ว
ครับ
ชกในทัวร์นาเมนต์นี้นะคือจริงๆทัวร์นาเมนต์เนี้ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เรียกว่าสร้างให้บัวขาวมีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้เลยนะ
ครับ
เราได้ชกในรายการที่เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับตำนานนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึก ดีใจครับตื่นเต้นด้วยแล้วก็ มัน ก็กดดันด้วยครับแล้วก็หลายๆอย่างครับพี่ มันหลายอารมณ์
แต่ครั้งนี้เอาพูดก็พูดนะมันไม่เหมือนมวยไทย
ใช่ครับ
ไม่เหมือนมวยไทยข้อแตกต่างของ K1 กับมวยไทยเท่าที่เรารู้ในตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ อย่างแรกชัดๆเลยครับฟันศอกไม่ได้แล้วก็กอดคอสองข้างไม่ได้จับขาไม่ได้ จับขาอะไรเงี้ยครับ
คือเกี่ยวไหมสำหรับสมมตินะสมมติเขาเตะมาเราเกี่ยวเนี่ย
ครับ
ไม่ได้
ครับ
แล้วถ้าเกิดคล้องคอคือคล้องสองมือเนี่ยไม่ได้
ใช่ครับ
คล้องสองมือไม่ได้แต่ถ้าเกิดค้ำ
ได้ครับคล้องมือเดียวได้ค้ำได้
อ๋อค้ำ แต่จริงข้อเรียกว่าข้อจำกัดพวกนี้ มันจะทำให้เรา มันจะสร้างปัญหากับเราไหมครับ
ก็มีบ้างครับพี่แต่เราก็พยายามฝึกลูกอื่นขึ้นมาทดแทนครับ ฝึกหมัดฝึกเตะขาฝึกอะไรเงี้ยครับฝึกถีบฝึกอะไรมากขึ้นครับ
แต่พูดถึงในทัวร์นาเมนต์เนี้ย ในวันที่ 20 ที่เราจะไปต่อยเนาะรู้สึกจะเป็นรอบ 16 คน
ครับ
ตัดเหลือ 8 คน
ครับ
แล้วถ้าเกิดใครชนะในรอบ 10 คนเนี่ยรอบ 8 คนนะก็จะไปต่อยรอบ final
ครับ
รู้สึกจะวันที่ 7 กรกฎาคม
ครับพี่
ก็คือต่อยแบบวันเดียวจบเลยใครเป็นแชมป์นี่คือชนะ 3 นัดจบเลย
ครับ
แต่ครั้งนี้ในรอบ 16 คนสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ประกบคู่มวย 16 คนยังไม่ได้ประกบคู่มวย เราพอจะรู้จักคู่ต่อสู้คนไหนที่มัน น่าสนใจมั้ง
ก็ มีฮิโรมิครับเพื่อน
ฮิโรมิ
เคยมาซ้อมที่นี่
ให้คุณใช้คำว่าเพื่อนเลย
ก็สนิทกันอยู่ครับไปไปมามา
อ๋อสนิทกันอยู่
มาตั้ง3-4รอบแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
เรียกว่าถ้าเกิดคุณไปญี่ปุ่นเนี่ย โอเคคุณมีเพื่อนแล้วก็คือฮิโรมิเนี่ย แต่โอเคเขาอาจจะไม่ได้ดูแลอะไรคุณเพราะเขาต้องเตรียมตัวชกกันนะ
ไม่รู้เพื่อนหรือเปล่าต่อยกันตาเขียวอยู่
<laughs> อ๋อตอนลงนวมก็คือมีล่ออยู่บ่อยๆก็คือลงนวมด้วยกันบ่อยๆ
ครับ ชอบลองของกันครับ
อืม แล้วพูดถึง กับในทัวร์นาเมนต์เนี้ยเราอยากเจอกับใครก่อนเป็นครั้งแรกครับ
น่าจะดาวิดครับ ดาวิดคิเรีย
ดาวิดคีเรีย
ครับ
คนที่โดนตะวันฉายเตะแขนห้อยนะ
ครับผมก็อยากรู้ว่าเขาแข็งขนาดไหน
เฮ้ยเขาก็เคยมาซ้อมกับคุณไม่ใช่เหรอ
เคยครับแต่เขามา แป๊บเดียวมา
อือ
ตอนช่วงต่อยตะวันฉายนะ
อืมก็ไม่รู้นะว่าวันที่20จะได้ลองไม่ลองแต่ก่อนหน้านี้เรากับคีเรียเนี่ย เคยลงนวมกันมาแล้วเป็นไงครับ
เขาทนครับเขาทนเขาเดินชนอย่างเดียวเลยใช้ร่างกายแต่ผมมองว่าด้วยสภาพอายุครับเขาแก่แล้ว
อืม
แล้วก็เพิ่งรักษาแขนมา
อืม
ผมว่าน่าจะดีกว่า
อืม
นี่คิดดูองค์ประกอบหลายๆอย่างครับ
อืมอืม
เพราะว่าแขนแกเพิ่งผ่าตัดรักษามาแล้วก็
อืม
เพิ่งฟื้นตัวได้ไม่นานแล้วก็มาต่อย
อื
อย่างนี้
ม
แล้วก็ ด้วยอายุด้วยแล้วเพิ่งเจ็บแล้วก็น่าจะแหยงๆครับผมว่าคนเรามันเคยเจ็บมา
อืม
ครับ
ก็คือถ้าเกิดเป็นนัดเปิดตัวใน K1 เราก็อยากจะเจอกับคีเรีย
ครับ
ก็น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่เราน่าจะผ่านได้ว่างั้นเถอะ
แต่ผมก็มองว่าไม่ง่ายครับเพราะว่าด้วยกติกาผมไม่เคยต่อย
อ๋อข้อด้อยของเราคือเรื่องกติกา
ครับ ใช่ครับทุกคนครับผมต่อยกับทุกคนผมก็มองไม่ง่ายเพราะว่ากติกาด้วยอะไรด้วยเงี้ย
อืมแสดงว่าเรามองว่ากติกาเป็นอุปสรรคสำคัญที่อาจจะทำให้เรานี่ มีปัญหาได้
มันก็เผื่อแบบ บางทีเราเคยต่อยมวยไทยมาตลอดแล้วครับพี่แล้วมันเปลี่ยนมาต่อยคิกบ็อกซิ่งแต่ว่ามันเป็นการ
อือฮึ อือฮึ
ลองอะไรใหม่ๆดูครับ
อืม
แล้วก็ เผื่อมันต่อยได้ดีเหมือนพี่เมย์อะไรเงี้ยครับมันก็จะดังมากกว่าเงินมันเยอะมากกว่า
อือฮึ
ตลาด คิกบ็อกซิ่งมันค่าเงินเม็ดเงินมันเยอะกว่า
อืมก็คือคุณมองว่าเกิดการเปลี่ยนสายไปต่อยในคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าจะมีโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จ
ครับ
ทั้งเงินทองชื่อเสียง
ครับ
มากกว่ามวยไทย
ก็มากกว่าครับเพราะว่ารายการอย่างคิกบ็อกซิ่งมันมีเยอะมากที่รองรับ กติกาคิกบ็อกซิ่ง อย่างมากครับ แล้วค่าตัวจ่ายเยอะมาก
อืม อืมใครเป็นไอดอลคุณครับในแบบคิกบ็อกซิ่ง
ก็ น่าจะเป็นพี่เมย์ครับพี่เมย์
พี่เมย์ศรีชัยนะเมย์ศรีชัยนะ
ครับ
ถ้าพูดถึงตัวเราเองอะเคยต่อยคิกบ็อกซิ่งมาก่อนไหม
ก็เคยไปต่อยตอนเด็กครับแต่ตอนเด็กนั้นก็แบบเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคิกบ็อกซิ่งเลยแค่รู้แค่ห้ามฟันศอก
อ๋อเขาบอกแค่นั้นบอกว่า you ห้ามฟันศอก
ครับ
คุณก็ไม่ฟันศอกแต่
ครับ จับคอพี่เขา
โดนเตือนมา
โดนครับตอนนั้นเป็นเด็กครับ
อ๋อมันเด็กน้อยมาก
ตอนนั้น15 16เองครับ
เออเหรอ
ไปเหมือนกับไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยครับไปต่อย
อืมก็เหมือนไปเหมือนไปเขาเรียกอะไรไป
ไปอยู่ยิมเพื่อนลูกพี่ครับแล้วก็
อ๋อ
ซ้อมบ้างอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็มีรายการก็ต่อย
ลูกพี่ที่เราว่ามาคือเป็นลูกพี่เดิมของเรา
ครับ
ลูกพี่ก็คือ
พี่วิชัยครับ
พี่วิชัยราชานนท์
ครับ
ที่เราอยู่กับเขาตอนนั้นนะเนาะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้แล้วครับสุดท้ายนี้แล้วครับในวันที่ 20 มีนาคม เราจะชกด่านแรกเป็นรอบ
ครับ
16 คนสุดท้ายถ้าผ่านก็จะได้สิทธิ์ในการไปชก ในรอบสุดท้ายต่อไป
ครับ
มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆมวยไหมฮะ
ก็ผม ก็ฝากติดตามเชียร์ผมด้วยนะครับผมก็จะฝึกซ้อมแล้วก็พยายามให้มันเต็มที่ครับแล้วก็จะพยายามให้เอาชัยชนะให้มาฝากคนไทยเราให้ได้ครับครับ
โอ้สุดท้ายโทษทีมีคำถามหนึ่งเฮ้ยคุณไปต่อย K1 เนี่ยคุณจะกลับมาต่อย RWS หรือเปล่า
ก็กลับครับพี่
อืม
กลับมาเพราะว่า มันอยู่ ระหว่างช่วงเวลาครับถ้าเราบริหารเวลาได้ก็กลับมาชกครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเวลามันไม่ทับซ้อนกันเนี่ย
ครับ
ยังไงเราต้องกลับมาต่อย RWS อยู่แล้วและ RWS รู้สึกจะเป็นรายการหลักของเราด้วย
ใช่ครับเพราะว่า
ก็คือ ครับ
เราสร้างทำให้เราเกิดขึ้นมาครับแล้วก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืมซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องขอบคุณทาง
RWS อย่างมาก
RWS ด้วยและ RWS ก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นฐานหลักของเราอะนะ
ครับ ครับ
คือยังไงก็ต้องเอา RWS เป็นหลักไปก่อนแต่ถ้าเกิดเวลาไม่ทับกันเงี้ยมันก็มีโอกาสที่เราจะ ชกได้ทั้งสองรายการทั้ง K1 และ
ครับ
RWS
ครับ
และก็อาจจะเป็นแชมป์ทั้งสองรายการด้วยนะ
<laughs> ครับก็
เป็นไปได้ไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็จะสุดยอดมากครับพี่
ครับ โอเคครับสุดยอดมากครับขอบคุณมากครับธนัญชัย
<laughs> ขอบคุณครับพี่